งามแม่งอลี กินได้กินไหมเบื่อ
บ่กล้ากินดอก
ปลาสุด
ดังกระเพ เขาเดิม
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็คนใหม่เป็นมื้อที่สองทุกคนยังบ่แล้วยัง ยังหาเสา เสา คนเมื่อวานนี้ได้เจ็ดเสายังห้าเสายังบ่ทันได้เอาลงมาฮอดนำถ้าเอาลงฮอดนำแล้วจักหน่อยก็คันว่ามันบ่ บ่ค่ำแล้วเราสิเอาเมื่อ เอาเมื่ออยู่บ้านแกงลีนคนไปบ้านแกงลีนอีก ถือเป็ดมาแน่เนาะแต่ว่า
ได้กินอาหาร
เอาไว้เอาไว้กินเที่ยงอีก ปลาก็มีลายแล้ว
ได้กิน
เศร้าพี่น้องแล้วบ่มี
ก็ยำ
เช้าแล้ว
คืนเนาะ
ในพันเฮ็ดเฮ็ดลาบบ่หรือเฮ็ดอะไรกิน
ลาบเอา
เฮ็ดลาบแล้วก็แกงแน่เนาะ
อืม
ที่บ่จากเรา
แกง จากเรากินดิบ กินได้กินไหมเบื่อ
บ่กล้ากินดอก
ปลาสุดปลาสุด ปลาสุดนะสิล่ะ
โอ้โห
เพิ่นสองสามแสน
ห้าแสน เยอะเลยเยอะเรียนเช็ค อะไรก็แต้ม
อาหารเช้าแกงปลาแล้วก็ลาบปลา สิแกง ปลาเว้ยตัว
การแล้ว
กับเราภาษาบ้านเฮา
ปลาสูตร
ปลาสูตร เป็นปลาสูตรเนาะ แดงๆหางมันแดงๆเอาเนี่ยไป
ตับแล้วนั่นมาจบเลย เดี๋ยวเราตัดแตะได้เนี่ยก่อน
ได้
เวียดจะจับเลยในบึงงอไป
ปิ้งปลา จีปลาหมกไข่ปลาแล้วก็ ใส่แหน่ใส่นำกันเลย แล้วเราก็สิแกงปิ้งปลา
เรียบเลยเองเลยเรียบเลยเองเลย
จีปลาหมกไข่ปลาแล้วก็ ใส่แหน่ใส่นำกันเลย แล้วเราก็สิแกง อาหารเช้าพี่น้อง แกงปลาแล้วก็ลาบปลา
กุละห้าร้อย
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน กินข้าวเช้า
มีทางกับท่าน ยอด
ข้าว เอามาเอาติบใหญ่มาเลยได้
เขาเดิม
เอาเลย
เมื่อวานนี้สามสิบสามคนมื้อนี้ เก้าปลาย
สห
เก้าห้าบ่
แมน
มื้อนี้เก้าห้า
ดอกบาไปทางไหนล่ะเด้อ
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วอ้ายๆเพิ่นก็พากันไปแล้ว Nongda อยู่บ้านพักสิล้างถ้วยแล้วก็ เบิ่ง เครื่องอยู่เครื่องกินบ่นี้แหละ บ่ได้ไปอีกมื้อนี้ เพราะว่าขี่เรือไป มันบ่แม่นแถวบ่อนพักมันไกลอยู่ป่าปิ้งสุกแล้วไว้บนนี้ ยานมดเพราะว่ามดมันหลายแฮง อยู่นี่แน่ เอาไว้อยู่เทิง เป็ด เอาไว้กินเที่ยง คันว่าฮอดเรือนเลยก็เบิดเบิดหลายเพื่อสิฮอดเรือน ประมาณ สามหรือว่าสี่หมื่นนี่แหละ เพราะว่าค่าเรือ ค่ากินอันนั้นนี่หลายอย่าง แต่ว่า เราก็ดีใจคันว่าฮอดเบิดหลายก็ มันก็ คุ้มอยู่เพราะว่าไม้เรามันก็ใหญ่แน่แล้วก็คันคนบ่หลายคนมันบ่ได้มันหนัก แต่ก็ได้ญ้อนอ้ายๆเพิ่นแหละ <laughs> คันว่าได้ฮอดเรือน ได้ญ้อนอ้ายๆ ลุงอาวแล้วก็ได้ญ้อนพ่อแม่พี่น้องแน่ ที่เบิ่งคลิปช่วย Nongda ให้ Nongda มีเงินจ้างจ้างตัด แล้วก็คนค่าเรือเราก็ มีสี่ลำค่าน้ำมันเรือนั่นนี่โอ้ยเบิดหลายอย่าง ยังบ่สรุปยังบ่รู้ว่าเบิดเท่าใด แต่น่าน่าจะประมาณสี่หมื่นนี่แหละ รวม ถ้าฮอดเรือนเลยประมาณนี้แหละ Nongda ก็มีความฝันอยากมีเรือนเป็นของตัวเอง อยากมี ร้านมีหยังแหละ แต่ว่าเราเฮ็ดบ่ได้ปีนี้เราก็มีเสาก็รู้สึกว่าดีใจ ถ้าฮอดเรือนก็ได้ส่ำนี้เราก็ดีใจแล้ว เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าศูนย์นะนับแต่ศูนย์แบบเป็นคนที่ว่าบ่มีหยังเลย ตอน <laughs> คันเว้าแล้วรู้สึกอยากไห้ตอนน้อย หาเงินก็หาเงินบ่ได้อยู่บ้านเราเฮ็ดเวียกหนักก็บ่ได้เงิน เพราะว่าเราคือ Nongda ก็แต่ละปีก็เฮ็ดนำพ่อนำแม่บ่ได้เฮ็ด YouTube เฮ็ดไร่นะทุกคนเฮ็ดไร่และหาหน่อหมอกหน่อไม้หากิน แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปและบ่ได้บ่มีรายได้ แต่ว่าเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดตลอดเฮ็ดแต่ใหญ่แต่น้อยจนใหญ่ แต่ว่าตอนน้อยน่ะบ่ได้เงิน เพราะว่าเราบ่บ่ได้เฮ็ดคลิปและบ่มีรายได้คือเดี๋ยวนี้ก็มีถึงบ่ได้หลายก็ พอได้แบบพอมีสะบอกสบู่ซื้อนั่นนี่ให้ตัวเอง บางเทื่อก็คันมีหลายๆ Nongda ก็ให้แม่แน่ ให้พ่อให้แม่ ก็รู้สึกว่าดีใจถึงได้บ่หลายก็ดีใจก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องแหละที่ เบิ่งคลิป Nongda บ่ข้ามโฆษณาก็เบิดนำสาวเรือนนี่แหละ ต่อไปก็หา หลายๆก็สิ จ้างตัดแป้นอีก ก็เฮ็ดไว้ทุกคนก็ยังบ่รู้เรื่องอนาคต คือ Nongda ก็ยังบ่บ่มีผู้บอกผู้บ่าวยังโสดแบบยังบ่รู้ว่าสิอยู่ไสอยู่นำผัวหรือว่ามาอยู่บ้านตัวเอง คนแถวบ้านก็หยอก Nongda ตลอดว่า ฮะเฮ็ดเฮ็ดเสาเรือนไกลแล้วบ่ใกล้สิเอาสิสร้างครอบครัวแล้วบ่ Nongda ว่ายังแต่ว่าเฮ็ดไว้คันบ่มีไผเอาก็อยู่คนเดียว ก็เฮ็ดไว้ทุกคนเพราะว่ามีความฝัน ทุกคนก็ต้องมีความฝันอยากมีอิหยังเป็นของตัวเองแหละ ถึง บ่ได้หลายเราก็ได้น้อย ถึงบ่ได้คือคนอื่นเราก็ได้ส่ำที่เราเฮ็ดได้เพื่อสิมาฮอดจุดนี้ได้ก็บ่แม่นว่าจุดที่ประสบผลสำเร็จ แต่ว่าเพื่อสิฮอดจุดที่ว่าพ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนี้บ่แม่นง่าย แบบสู้แหละแบบ หานั่นหานี่แบบคือแถวบ้านเราก็ หาแบบ หาได้เงินนี่มีแต่แบบยามเฮ็ดนี่ก็หาเห็ดขึ้นภูบางเทื่อก็ไปหาเห็ดบางเทื่อก็ได้หมื่นละสิบพัน ซาวพันบางเทื่อก็บ่ฮอดแต่ว่าหาหาแล้วก็มีเงินไปโรงเรียนเงินนำพ่อแม่แหน่คืออยู่บ้านเราถ้าบ่ได้เรียนก็สิเว้าแต่ภาษาตัวเองทุกคนแบบว่าอยู่ในบ้านน่ะบ่ค่อยได้เว้าภาษาลาวภาษาแบบภาษาเผ่าลาวลุ่มนี่นะบ่ได้เว้าภาษาลาวลุ่มส่วนหลายก็สิเว้าแต่ภาษาลาวเทิงเป็นภาษาบ้านเองแล้วก็บ่รู้เวลาบางคนก็ยังบ่รู้คือ Nongda นี่ก็บางคำ Nongda ก็บ่รู้กันภาษาลาวลุ่มก็เว้ามีถูกมีผิดแหละเพราะว่าเราเป็นคนชนเผ่ามังกองลาวเทิงทุกคนแล้วก็เว้าก็บ่ค่อยได้เก่งปานใดพุ่งลงกินน้ำป้างามแฮงอีหลีปลาสะโดเขาเจ้าได้ปลาสะโดนี่น้องอัน <laughs> น้องอันนี้แหละได้กับพ่อแล้วทั้งหน่อไม้ทั้งปลาสะโดตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านเก่งลีนแล้วเซสมวนบ้านเก่งลีนสิเมื่อบ้านเฮาเช้าแม่นยังคนมาบ่แล้วเอามาพี่ฮอดฮอดท่าเรือบ้านเก่งลีนแล้วสี่เสายังแปดอยู่พุ่นแต่ว่าเอาลงฮอดน้ำเบิดแล้วเด้มัดไว้บนกระตุกนั่นแหละสี่เสายังแปดเสา <laughs> บางเทื่อมื้ออื่นก็พักผ่อนก่อนประมาณมื้อฮื้อหรือมื้อใดที่ว่างๆอีกจั่งสิคนคันว่าว่างก็คนมื้ออื่น Nongda นี่ว่างอยู่แล้วแต่ว่าย้านอ้ายๆเพิ่นบ่ว่างกินข้าวอิ่มตอนเช้าแล้ว Nongda ก็อยู่บนพักกับหลานสองคนหลานชิงบุญตักน้ำตักนั่นนี่ล้างถ้วยล้างจานแล้วก็เฮ็ดกินท่ากินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็พากันเมื่อตอนนี้ก็ได้ห้าโมงแล้วตอนกินข้าวแล้วก็ประมาณสามโมงครึ่งนี่แหละเบิ่งโมง Nongda บ่ได้ถ่ายแบตเบิดแล้วหากะซักได้แล้วก็มาถ่ายจนเมื่อฮอดเรือนเป็ดเราบ่ได้กินเรากินปลาตอนเที่ยงแล้วสิเมื่อกินอยู่เรือนอีกฮอดเรือนบ่าวเบยบ่าวเบยหรือบ่าวเบือย <laughs> ชื่อแท้นะบ่าวเบือยชื่อชื่อช่อง YouTube บ่าวเบย
คนไทยเบ้า
บ่เบื่อยสะเอื่อยกับสะเอยมันบ่คือกัน เอาเว้ย ขัวเป็ดเมื่อวานนี้กินไก่มื้อนี้กินเป็ด ตอนแลงฮอดเฮือน
บ่แม่นห่านเป็ด
เป็ด เป็ด
ไปส่งวันหรือว่าอันนี้
สิเอาขิงส่วนน้องดาเอง <laughs> เบิ่งขิงอะ เอากินคู่มือเลย มือละสามสี่เทื่อห้าเทื่อคนแบบในบ้านนี่บางเทื่อเพิ่นอยากกินส้มเพิ่นก็มาเอา เพราะว่ามันก็หลายอยู่บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอก พี่น้องเราเอง มาเอาอยู่นี่ อยู่หั้นแหน่ อยู่บ่อนหั้นน่ะก็ส่ำนี้แหละ แต่ว่ามันเบิดแล้ว เพราะว่าเอาตลอด ยังแต่เบื้องเดียวเบื้องนี้แล้วก็บ่อนหั้น นี่มักเผ็ดก็ บัดฮอดยามสิปลูกผักกาดก็จั่ง สิลกออก อันนี้ก็ฝนตกตลอดมันบ่งามปานใด ผัก ขะแยง หมากลำไย ขะแยงแกงหน่อไม้ นี่ หมักเผ็ด หมักเผ็ดนี่เบิ่งพี่น้อง บ่ทันได้สุกส่ำใดนี่ มันเน่าก่อนเห็นนี่ ขิงก็บัดนี้เบิดเลยบ่ฮอดพี่ อันนี้ก็เต็ม อยู่แถวบ้านเรา แบบว่ามีหยังก็ขอกันคือน้องดาเนี่ยมีมีขิงไผอยากกินส้มเขาเจ้าก็มามาขอมาเอา บัดเราบ่มีเราก็ขอนำเขา เพื่อนไกล กันแล้วก็ขอกัน เออ เอาก็จั่งใดก็สิกินคือเก่ามื้ออื่น นี่เอาหลายโลด ผักนางเลิศ
ลาบ
ก้อย
ก้อยแบบนี้เนาะ
ก้อย
แบบนี้เลย เฮาก็เคยบอกน้องดาว่าหา หาผู้บ่าวแน่
โอ้ยไผสิเอา <laughs> มีเฮือนก่อนมีเฮือนมีเฮือนมีเฮือนมีรถเป็นของตัวเองมีดอกเอ
หลายคน หลายคนแชทถามว่า น้องดามีผู้บ่าวเลยบ่
ยังบ่มีโสด
ยังโสด
ยังโสด ต้มเป็ด สุกแล้ว ซิม พากันกินข้าวกินเบียร์ กินข้าวอิ่มแล้ว Nongda ก็กินอยู่กินนี่กินหน่อยหนึ่ง แล้วก็อ้ายๆเพิ่นก็กินแล้วก็บางคนเพิ่นก็ไปเรือนเรือนอื่นต่อเพราะว่าอยู่บ้านเรามีคนในบ้านนี่เอาเมีย เอาเมียแล้วเขาเจ้ากินอยู่หั้นแหน่แล้วก็กินอยู่นี่หน่อยหนึ่งแล้วก็ไปอยู่หั้นเพราะว่าอยู่หั้นน่ะมีแขกแต่บ้านแต่บ้านผู้สาวหั้นแหละแบบเขามาส่งนะมาส่งแล้วเขาเจ้ากินอยู่เรือนนั้นแหน่แล้วก็เลยเซาไว้แบบตอนนี้ก็สิบโมงแล้วได้สิบโมงสิเข้าสิบเอ็ดโมงแล้วไปกินเรือนนั้นต่ออีก แล้วก็บางคนก็ยังกินอยู่นี่ก็มื้ออื่นพักผ่อนประมาณบางเทื่อพักผ่อนแล้วอ้ายเฮียงสิออกป่าแต่ว่า Nongda บ่ได้ออกนำเพราะว่าก็ยังมีเวียกในเรือนนี่แหละ แล้วก็บ่ได้ออกนำบ่ได้ออกนำมีแต่อ้ายเฮียงเพิ่นออกกับทีมงานคันได้เสาแล้วเรียบร้อยก็มีแต่แป้นไม้แป้นนี้เราบ่ลำบากแบบนี้บ่ยากแบบนี้มีแต่เรามีเงินแล้วก็เจ้าก็สิตัดให้ ตัดให้แล้วก็ไปส่งให้เลยฮอดท่าเรือบ้านแก้งลีนแล้วก็ใส่ในรถอีกแต่บ้านแก้งลีนหาบ้านเราคันเราได้เงินนะแป้นมันบ่ยากบ่คือเสาเรือนเสานี่ยาก ยากเพื่อสิได้แบบเสาไม้อื่นน่ะบางยังได้หลายอยู่แต่ว่าเสาไม้นี้ก็บ่อยากได้หลายแล้ว เพราะว่ามันอยากเบิดแล้ว ตันเขื่อนแหน่แล้วก็น้ำท่วมแล้วก็เขาจะตัดแหละตัดเฮ็ดเรือนเฮ็ดเฮ็ดนี่เฮ็ดเรือนเฮ็ดเถียงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละก็บ่อยากมีแล้วเสาไม้นี้ก็ประมาณอีกสองปีหรือว่าหนึ่งปีก็คือสิบ่มีแล้วหั้นแหละ Nongda คิดอยากได้เสาแบบนี้ มันมันหายากแล้ว แล้วก็คันเราตัดเสานี้ก็หลายปีก็จนฮอดรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนก็ใช้ได้มันบ่หักบ่หยังมันบ่มีหยังกินเสาอันนี้ก็มันทนนะหั้นแหละจึงอยากได้ก็สำหรับวิดีโอนี้ Nongda ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนที่เบิ่งคลิป Nongda มาตลอดบ่ข้ามโฆษณา แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจบางเทื่อ Nongda ก็ตอบบางเทื่อก็ตอบบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆก็อ่านทุกคอมเมนต์แหละทุกคน ช่วงนี้ก็อยู่บ้านเวลาฝนตกเนี่ยก็สัญญาณมันบ่แรงปานใดไปลงคลิปก็ยากต้องไปลงอยู่ภูเพราะสัญญาณมันบ่แรงฝนตกบ้านเราบ่อนนี้แหละ เรื่องหากินนี่สบายอยู่ ยากบ่อนสัญญาณและก็ทางเวลาเข้าเมืองมันไกลจากตัวเมือง คันบ่นี่ก็ม่วนอยู่บ่ม่วนบ่อนสัญญาณและก็ทางนี่แหละสองอย่างนี่แหละพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอนอนพักผ่อนก่อนดึกแล้วตอนนี้สิบเอ็ดโมงอยากนอนแรงสำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบาย.